กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Drive Zone และวันนี้เราจะพาคุณไปดูรถกระบะที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมาแต่ตอนนี้ทุกคนกำลังพูดถึงมัน Mack Pickup Truck ปี สองพันยี่สิบหก ใช่แล้วครับ Mack แบรนด์รถบรรทุกใหญ่ระดับตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนและพลังงานเชิงพาณิชย์กำลังก้าวเข้าสู่โลกของรถกระบะสำหรับผู้ใช้ทั่วไปเป็นครั้งแรกและผมบอกเลยว่าถ้าคุณคิดว่า Mack จะเล่นแบบ safe safe บอกเลยว่าคิดผิดเพราะนี่คือรถกระบะที่ดุดันแข็งแกร่งและพร้อมปะทะตลาดรถกระบะหนักแบบเต็มตัว งั้นคาดเข็มขัดให้แน่นเพราะในรีวิวเชิงลึกนี้เราจะพาคุณไปดูรูปลักษณ์ภายนอกภายในการขับขี่สมรรถนะความสามารถและราคาที่คาดว่าจะเปิดตัวไปเริ่มกันเลยครับ ครั้งแรกที่คุณเห็น Mack Pickup สองพันยี่สิบหก ปฏิกิริยาแรกคือคันนี้เกิดมาเพื่อภารกิจลุยงานจริง Mack ไม่ได้พยายามจะลอกดีไซน์จากใครและไม่ได้ทำให้มันดูเรียบหรูหรือนุ่มนวลแต่เลือกที่จะย่อส่วนความดุดันของรถบรรทุกทางไฮเวย์ระดับตำนานให้กลายเป็นรถกระบะและมันออกมาได้ลงตัวสุดๆด้านหน้ามีเอกลักษณ์สไตล์ Mack เต็มๆกระจังหน้าขนาดใหญ่ตั้งสูงขอบโครเมียมหนาและไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมที่ดูเหมือนถูกสกัดจากเหล็กแท้โลโก้รูปสุนัขพันธุ์บูลด็อกอันเป็นสัญลักษณ์อยู่ตรงกลางแบบภาคภูมิใจไม่ใช่แค่โลโก้แต่คือการประกาศว่า คันนี้เกิดมาเพื่อทำงานหนักและแสดงพลัง สัดส่วนของรถดูสูงใหญ่มั่นใจและดุดันซุ้มล้อขนาดใหญ่ครอบยางออฟโรดเต็มตัวฝากระโปรงหน้ามีสันนูนแบบเครื่องจักรสุดดิบกันชนหน้าดูแข็งแรงเหมือนจะชนกำแพงก็ไม่สะเทือนด้านข้างตัวรถมาในทรงกล่องสายงาน robust แบบรถงานแท้พร้อมหมุดโลหะและห่วงลากของหนักทำให้เห็น ดี เอ็น เอ ความแกร่งแบบแท้จริงไม่ได้เน้นเส้นโค้งแต่เน้นดีไซน์แบบทหารที่เน้นการใช้งานจริงด้านหลังมีประตูท้ายสลักชื่อ Mack ตัวใหญ่ไฟท้ายเลดแนวตั้งและท่อไอเสียคู่พื้นกระบะมาพร้อมสารเคลือบกันรอยและที่ยึดสัมภาระในตัวรวมถึงตัวเลือกปั๊มลมติดรถสำหรับลุยออฟโรดหรือใช้งานกลางแจ้งเรียกได้ว่าซื้อแล้วพร้อมขับลุยไซต์งานโรงเลื่อยฟาร์มหรือเหมืองได้ทันทีไม่ต้องแต่งเพิ่ม ต่อกันที่สมรรถนะและนี่คือจุดพีค Mack ไม่ได้สร้างรถคันนี้มาเพื่อแค่ร่วมวงแต่เพื่อยึดตลาดรถกระบะงานหนักจริงๆใต้ฝากระโปรงจะมีตัวเลือกเครื่องยนต์สองแบบตัวแรกคือดีเซล วี แปด Turbo หกจุดเจ็ด ลิตรให้กำลังประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้าและแรงบิดโหดระดับ หนึ่งพัน ปอนด์ฟุตเครื่องนี้เกิดมาเพื่อดึงของหนักแบบจริงจังทั้งรถพ่วงอุปกรณ์งานหนักและงานขนลากอีกตัวคือเบนซิน วี แปด ขนาด หกจุดสอง ลิตรให้กำลังประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ ปอนด์ฟุตออกแบบมาให้ขับนุ่มลื่นและทนทานในการเดินทางไกล ทั้งสองเครื่องจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด พร้อมระบบขับ สี่ ปรับด้วยความสูงใต้ท้องรถสูงปรี๊ดแผ่นกันกระแทกหนาและแข็งแรงช่วงล่างเสริมความทนทานโช้คแบบออฟโรดและตัวเลือกช่วงลมสำหรับปรับระดับเวลาบรรทุกหนักและขับสบายขึ้นเวลาพูดถึงการลากและบรรทุกคันนี้ตั้งเป้าอันดับต้นๆในคลาสคาดว่าจะลากได้ถึงประมาณ สองหมื่น ปอนด์และบรรทุกเกิน สี่พัน ปอนด์ชนเต็มกับตัวท็อปของตลาดอย่างตรงไปตรงมานี่ไม่ใช่รถเพื่อโชว์แต่คือรถทำงานจริงลากหนักจริงและลุยออฟโรดโหดได้จริงและใช่ครับ feeling บนถนนคือหนักแน่นมั่นคง และรู้สึกแกร่งทั้งคันแบบที่คุณคาดหวังจากชื่อ Mack เสร็จแล้วครับถ้าอยากให้ผมแปลส่วนที่เหลือของสคริปต์หรือให้เรียบเรียงแบบพูดเป็นธรรมชาติกว่านี้สำหรับลง YouTube แจ้งได้เลยครับ ภายในห้องโดยสารบอกเลยว่ามีสิ่งที่น่าประหลาดใจเกิดขึ้นคุณอาจคาดหวังความดุดันแบบรถทำงานหนักและแน่นอนว่ามี แต่ในขณะเดียวกันคุณยังได้รับความหรูหราและความสบายที่ไม่ค่อยได้เห็นในรถกระบะแบบนี้ Mack ศึกษาตลาดรถกระบะระดับพรีเมียมมาอย่างดีวัสดุสัมผัสนุ่มผสมกับดีไซน์โลหะแบบอุตสาหกรรมทำให้ภายในดูพรีเมียมแต่ยังคงความทนทานแผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอคู่ขนาดใหญ่ จอผู้ขับแบบดิจิทัลและจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รุ่นใหม่รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทางแบบรถบรรทุกกล้องช่วยลากพ่วงที่ชาร์จไร้สาย และอัปเดตซอฟต์แวร์ โอ ที เอ มาให้ครบ พวงมาลัยหุ้มหนังแบบหนาปุ่มควบคุมจับถนัดมือส่วนเบาะนั่งนี่คือไฮไลท์คุณสามารถเลือกผ้าแบบทนทานสำหรับงานหนักหรือหนังระดับพรีเมียมพร้อมระบบอุ่นเบาะระบายอากาศและนวดเบาะกว้างนั่งสบายรองรับการขับทางไกลซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเพราะ Mack สร้างชื่อในโลกของรถบรรทุกเดินทางไกลมานานพื้นที่เก็บของก็เยอะสุดๆกล่องคอนโซลกลางใหญ่หล่อคอนโซลเล็กหลายจุดที่เก็บของใต้เบาะและยังมีที่เก็บเครื่องมือในตัวผู้โดยสารด้านหลังก็ไม่ถูกลืมพื้นที่กว้างสบายมีช่อง ยู เอส บี ซี ช่องแอร์และเบาะเอนเลือกเป็นออปชั่นได้ภายในคันนี้คอ คือการผสมผสานความแกร่งระดับอุตสาหกรรมกับความหรูหราสมัยใหม่อย่างลงตัวจะสวมสูทหรือรองเท้าบูทโคลนก็เข้ากันได้หมด ต่อไปมาดูเทคโนโลยีและความปลอดภัย Mack Pickup สองพันยี่สิบหก ให้ระบบช่วยขับขั้นสูงมาเต็มควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนจุดบอดระบบช่วยลากพ่วงและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมกล้องออฟโรดดูตำแหน่งล้อเซ็นเซอร์ตรวจระดับน้ำและระบบควบคุมลงทางชันคุณยังตรวจสอบน้ำหนักบรรทุกแรงกดของส่วนพ่วงแรงดันลมยางและข้อมูลการทำงานของเครื่องยนต์แบบเรียลไทม์ได้อีกด้วยทั้งฉลาดใช้งานง่ายและออกแบบมาเพื่องานจริง และมาถึงคำถามใหญ่ ราคา เพราะนี่คือการเข้าสู่ตลาดรถกระบะพรีเมียมแบบงานหนักราคา ก็จะสะท้อนความพรีเมียมนั้นรุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์รุ่นกลางที่เพิ่มฟีเจอร์ และความหรูหราจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดพัน แปดสิบห้า พัน ดอลลาร์ และรุ่นท็อปสุดพร้อมเครื่องดีเซลชุดออฟโรดและภายในระดับหรูอาจทะลุ หนึ่งแสน ดอลลาร์เลยทีเดียวไม่ใช่ราคาถูก แต่รถในกลุ่มนี้ก็ไม่เคยถูกและแม็กก็ไม่ได้มุ่งมาแข่งเรื่องความประหยัดรถคันนี้สร้างมาเพื่อมืออาชีพเจ้าของฟาร์มผู้ใช้งานจริงและคนที่ต้องการพลังทำงานพร้อมความทนทานระดับตำนาน สรุปเลยนะครับ Mack Pickup Truck สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถกระบะใหม่ในตลาดที่แน่นอยู่แล้ว แต่มันคือคำประกาศว่า Mack สามารถนำความทนทานระดับตำนานวิศวกรรมเพื่อการทำงานหนักและ ดี เอ็น เอ ของรถบรรทุกมืออาชีพมาปั้นเป็นรถกระบะสำหรับผู้ใช้ทั่วไปได้อย่างสง่างามมันดุดันมันทรงพลังมันมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครและมันสร้างมาเพื่อคนที่ไม่ได้แค่อยากมีรถกระบะแต่จำเป็นต้องมีคันนี้จะเขย่าตลาดไหม แน่นอนจะกลายเป็นรุ่นที่สาวกสายหนักรักกันแบบเหนียวแน่นไหมไม่มีข้อสงสัยเลยและที่ดีที่สุดคือนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นโลกขอ องค์รถกระบะเพิ่งได้ผู้ท้าชิงรายใหม่ที่น่ากลัวมาก ถ้าอยากให้ผมเรียบเรียงให้เป็นสไตล์เล่าในคลิป YouTube ลื่นหูเข้าใจง่ายแบบคนไทยฟังสบายบอกได้เลยนะครับพร้อมทำให้ทันที